สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตข้าวมะลินะครับ อายุ 21 วันนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มระบายน้ำทิ้งนะครับ ทำไมเราต้องระบายน้ำทิ้งใช่ไหมครับ เพราะว่า มะลิ นาปีเนี่ยนะครับ คุณลองสังเกตใบข้าวนะครับ ลักษณะใบข้าวเนี่ยเขาจะสูงยาวนะครับ งามทั้งต้นทั้งใบนะครับ คุณจะดูลักษณะข้าวนะครับ เขาจะงามนะครับ ใบเฟื้อ ใบยาว ต้นสูง การที่เราเอาน้ำไว้เยอะ หรือการที่เราใช้น้ำในการควบคุมหญ้าเนี่ย มันจะทำให้ต้นข้าวใบข้าวเนี่ยมันงามสูงไหลนะครับ แปลงนี้ผมยังไม่ได้มีการใส่ปุ๋ยนะครับใดๆเลยสักเม็ดเดียวนะครับ คุณดูลักษณะ ดินที่ดีนะครับ น้ำที่ดี การระบบการระบายน้ำต้องดีนะครับ เนื่องจาก กันยาเนี่ยฝนมันจะตกเยอะนะครับ ตกบ่อยทำให้ ผมต้องลอกคูลอกคลองให้การระบายน้ำเนี่ยมันดีขึ้นไวขึ้นนะครับ ไม่งั้นฝนตกทุกเย็นทุกเย็นเนี่ยคุณระบายน้ำทิ้งไม่ทันแน่นอนนะครับ วันนี้ผมก็มาเปิดน้ำทิ้งนะครับ อายุ 21 วัน หลังจากเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปนะครับ แล้วเราก็ เอาน้ำใส่นะครับ โดยการใช้น้ำฝนตกเท่านั้นนะครับ ผมไม่ได้วิทน้ำใส่เลยนะแปลงนี้ก็ตีว่าฝนมันตกมาทุกเย็นเราก็ ฉีดยาเสร็จเราก็ปิดหัวคะนาทิ้งไว้นะครับ เมื่อเราปิดหัวคะนาทิ้งไว้ปุ๊บฝนตกเต็ม เราก็จะขังแช่ไว้ จนน้ำเนี่ยมันรวบต้นข้าวนะครับ รวบต้นข้าว รวบต้นหญ้านะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 20 วันนะครับ วันที่ 21 เนี่ยเราก็จะมาเริ่มระบายน้ำออกนะครับ เพื่อ ให้ต้นข้าวเนี่ย มันได้รับออกซิเจนนะครับ ทั้งดินแล้วก็รากข้าว และการระบายน้ำออกหรือระบายน้ำทิ้งเนี่ย ข้อดีของมันเนี่ย เราต้องการให้ต้นข้าวเนี่ย ไม่หนีน้ำครับ ก็คือใบข้าวกับต้นข้าวเนี่ยมันจะหนีน้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้ำไม่ได้ท่วมมัน นะครับ เมื่อน้ำไม่ได้ท่วมต้นข้าวปั๊บเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับระบายทิ้งเนี่ยนะครับเนี่ยกำลังไหลอยู่นะครับเนี่ย เมื่อ น้ำไม่ท่วมต้นข้าว ไม่ท่วมใบข้าว ข้าวก็จะไม่มีพฤติกรรม ต้นสูงใบสูงนะครับ เพื่อหนีน้ำ นี่คือหลักการที่เราจะทำนะครับ หลังจากเราระบายน้ำนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 30 วันได้นะครับ ประมาณ 30 วันน่าจะแห้งนะครับ ถ้าฝนไม่ตกซ้ำ30 วันแห้งปั๊บเนี่ย เราก็จะ ทำการหว่านปุ๋ยนะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะใบข้าวจะเริ่มตั้งตรงแล้วนะครับ ใบข้าวจะเริ่มตรงสวยนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่เราจะต้องระบายน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ อย่าไปใส่ปุ๋ยในลักษณะน้ำเยอะแบบนี้ เพราะว่าข้าวนาปีเขาหนีน้ำเก่งนะครับ เมื่อเขาหนีน้ำเก่งเนี่ย การที่เราไปใส่ปุ๋ยในลักษณะน้ำเยอะๆแบบนี้ สิ่งที่เราจะได้นะครับ คุณเห็นไหมครับว่าลักษณะ ใบข้าวเนี่ยมันสูงงามใบเฟื้อ ต้นสูงงามใบเฟื้อ คราวนี้มันก็จะเกิดโรคเชื้อราใบไหม้ โรคเชื้อราต้นเน่าต้นยุบนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุที่ ยาก็แก้ให้คุณไม่ได้นะครับ นอกจากคุณระบายน้ำทิ้งอย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ และคุณเห็นลักษณะดินที่ดีไหมครับ ดินที่ดี การเลือกใช้ปุ๋ยสูตรมาตลอดไม่เคยใช้ยูเรีย ดินคุณก็จะไม่เกิดสภาวะดินเสีย นะครับ หรือว่าดินคุณก็จะไม่เกิดสภาวะที่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนะครับ ฉะนั้นการเลือกใช้ปุ๋ยสูตรเนี่ยมันเป็นการคล้ายๆการทำข้าวแบบสะสมนะครับ สะสมธาตุอาหารดีๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เราไม่ได้ทำให้ดินมันเสีย และปุ๋ยที่เราเลือกใช้เนี่ยเราก็ไม่ได้เลือกใช้ปุ๋ยที่ เยอะนะครับ เยอะจนดินปรับปรุงตัวเองไม่ทันนะครับ เราจะเลือกใช้ปุ๋ยในอัตราแค่ไร่ละ10หรือไม่เกิน 15-18 กิโลต่อไร่ ถ้าเป็นนาปังเราจะใส่แค่ 15ถึง18 กิโลกรัมต่อไร่ใช่ไหมครับ ถ้าเป็นนาปีเราจะใส่แค่5ถึง10 กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ก็การเลือกใช้ปุ๋ยก็แตกต่างไปกับพันธุ์ข้าวต่างๆนะครับ เราต้องเข้าใจเรื่องพันธุ์ข้าวด้วยว่า พันธุ์ข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ย เป็นสายพันธุ์ข้าวที่ต้นสูงไหมใบสูงไหม ถ้าต้นสูงใบสูงเนี่ยเราก็จะเลือก ตัวปุ๋ยที่เป็นปุ๋ยสูตรเป็นหลักนะครับ เราจะไม่เลือกตัวที่มีไนโตรเจนเยอะเป็นหลัก เพราะว่าข้าวมันต้นสูงใบสูงเป็นกรรมพันธุ์อยู่แล้ว นะครับ เราก็ถึงไม่เลือกนะครับ ก็ตอนนี้กำลังเริ่มระบายน้ำออกนะครับ เมื่อเราระบายน้ำออกเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ย แต่ก่อนที่เราจะระบายน้ำออกทิ้งเรื่อยๆแบบนี้ แล้วเราก็จะ ทำการใส่ปุ๋ยเนี่ย สิ่งที่เราจะต้องคำนวณแล้วก็มองเห็นได้ชัดเลยนะครับ คือนกกระยางนะครับ คุณเห็นลักษณะนกกระยางขาวๆที่อยู่เป็นกลุ่มตรงนั้นไหมครับ นั่นแหละครับ ตัวที่บ่งบอกว่า นาข้าวของคุณเนี่ย กำลังเริ่มมีการ ระบาดของผีเสื้อนะครับ เมื่อผีเสื้อมา วางไข่ปุ๊บเนี่ยข้าวคุณก็จะเริ่มมีหนอนมีเพี้ยนะครับ ฉะนั้นเราก็จะต้องตัดสินใจ ทำอะไรครับ ฉีดยาก่อนใส่ปุ๋ยนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ควรจะทำนะครับ ไม่งั้นคุณก็จะเจอปัญหาโรคแมลงต่างๆทำให้ข้าวคุณเนี่ย เกิดการระบาดของ หนอนแมลงหรือขยอกหรือว่าเพี้ยนะครับทำให้ผลผลิตของคุณเนี่ย มันตกต่ำนะครับ ผลผลิตตกต่ำนี่เกิดจากอะไรก็เกิดจากข้าวคุณเนี่ยป่วยนะครับต้นป่วย นะครับ เมื่อข้าวป่วยการเจริญเติบโตก็จะป่วยตามนะครับ อันนี้ก็ควรแยกแยะแล้วก็วิเคราะห์ดูนะครับตามสิ่งที่ผมอธิบายนะครับคุณอย่าไปมองนะครับว่า ข้าวคุณเนี่ย มันมีใบที่สวยมีอะไรที่สวยแบบเนี้ยมันไม่ได้มีแมลงไม่เห็นแมลงเหมือนบางคนที่บอกว่าใบข้าวแบบนี้ต้นข้าวแบบเนี้ย ไม่มีลักษณะการเกิดของแมลงหรือว่าหนอนเนี่ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในนาคุณพร้อมแล้ว แค่ มันยังไม่ระบาดเยอะ ก็คือแปลงนา14ไร่แปลงเนี้ย มันมีพื้นที่นาต้อง14ไร่ แมลงหนอนต่างๆเนี่ยหรือว่าเชื้อราต่างๆเนี่ยลงเนี่ย มันไม่ได้ลงระบาดเยอะขนาดนั้นนะครับ ทำให้การแพร่กระจายของหนอนเชื้อโรคหรือว่าเชื้อราเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับ จึงทำให้ตาเราเนี่ยไม่สามารถที่จะวิเคราะห์ ได้เห็นชัดนะครับนอกจากมันจะเกิดเป็นวงกว้างเกิดเป็นไร่เกิดเป็นงานตาเราจะเริ่มมองเห็นเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันว่ามันอาจจะมีตัวอะไรมายุ่งบ้างเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับ อย่างแรกเนี่ยนี่นะครับเดี๋ยวผมดึงมาให้คุณดู คุณจะบอกว่ามันจะไม่มีเชื้อราเลยครับนี่ครับเชื้อราตัวแรกครับ เรียกเชื้อราใบไหม้ใบแผลเชื้อราที่ผมบอกว่าต้องระมัดระวัง ในการใส่ปุ๋ยนะครับหรือว่าฉีดปุ๋ยเกล็ดทางใบเนื่องจากฝนตกใบอ่อนน้ำค้างเกาะใบทำให้ใบข้าวเนี่ยสลัดน้ำค้างไม่ทันก็จะเกิดโรคไหม้ตัวนี้ แต่มันจะไม่ระบาด ก็เพราะว่าต้นข้าวไม่ได้หนาแน่นเกินไป นะครับ นี่นะครับเต็มเลยนะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เห็นนะครับเป็นแผลนี่นะครับนี่แหละครับ โรคไหม้คอรวงเห็นไหมครับว่ามันมีการระบาดอยู่ตลอด เนี่ยนะครับมันมีการระบาดอยู่ตลอดเวลานี่นะครับเห็นไหมผมถึงได้บอกว่าต้องดูข้าวให้เป็น ต้องฉีดยาก่อนใส่ปุ๋ยนะครับอย่าไปใส่ปุ๋ยก่อนฉีดยานะครับเพราะว่าคนที่ทำต้นปีเนี่ยอันนี้ก็เรียกเชื้อราไหม้หนึ่งตัวนะครับตัวต่อไปก็เรียกว่าขยอกนะครับนี่นะครับ อันนี้เรียกอาการขยอกลงนะครับนี่เขาเรียกว่าเพี้ยนะครับเพี้ยมันมาดูดม้วนน้ำเลี้ยงนะครับ ตัวต่อไปนะครับนี่อันนี้เรียกขยอกนะครับนี่เห็นไหมครับว่ารอยแผลต่างๆเนี่ยมันเกิดจากข้าวเนี่ยสลัดน้ำค้างหรือว่าฝนตกเนี่ย ไม่ทันนะครับเนี่ยคุณเห็นไหมนะน้ำค้างที่ทำให้ข้าวเป็นแผลไหม้ก็คือน้ำค้างฝนเนี่ยนะครับเนี่ย มันสลัดไม่ทันนะครับ แล้วถามว่าไวรัสมีไหมไวรัสมีครับไวรัสมีนะครับใบจะออกเป็นสีเทาๆซีดๆใบเล็กๆนั่นเรียกไวรัสนะครับ เห็นไหมครับว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีทุกอย่างอยู่ในข้าวคุณทุกอย่างครับ แค่ว่าสายตาคุณนะมันจับจ้องในพื้นที่กว้างหรือในพื้นที่น้อยนะครับ อย่างสายตาผมเนี่ยแค่นิดนิดหน่อยๆเนี่ยผมก็รู้แล้วว่าข้าวเป็นอะไรบ้างอ่ะอย่างมาสำรวจตอนเช้าวันนี้วันที่ 21เนี่ยหลังจากเราระบายน้ำทิ้งเนี่ย สิ่งที่ผมพบเจอเลยนะครับ ที่บอกให้ระบายน้ำทิ้งก็คือ 1 เชื้อราไหม้นะครับ เชื้อราใบไหม้2ไวรัสนะครับ3เพลี้ย นะครับ4ไข่หนอนหรือว่าผีเสื้อเริ่มมาแล้วนะครับ ก็ตีว่า4อย่าง เราก็ต้องใส่ยาครบเซตไหมใส่ยาครบทุกตัวที่เราหาได้ไหมอ่ะก็ต้องใส่ครบ ส่วนตัวคนไหนที่จะไม่ใส่ครบมันก็เรื่องของคุณ คุณฉีดยาไปแล้ว คุณใส่ยาไม่ครบแล้วมันเกิดโรคเกิดเชื้อรา คุณก็ต้องมาฉีดซ้ำนี่คือปัญหาเรื่องใหญ่ของชาวนาที่ว่าทำไมไม่ผสมครั้งเดียวในการฉีด ก็เพราะพวกคุณมองว่ามันแพง มองว่ามันไม่คุ้ม ฉะนั้นคุณก็จะไปเสียเงินค่าจ้างฉีดมากมาย นี่แหละคือปัญหา นะครับ ฉะนั้น สำรวจแปลงนาให้สำรวจแล้วนะว่าแปลงนาเป็นโรคอะไรบ้าง นาข้าวมีโรคอะไรมีแมลงอะไรนะครับ ผมบอกให้คุณสำรวจแล้ว คราวนี้ก็อยู่ที่พวกคุณนะครับ ว่าจะสำรวจแล้วก็เข้าใจมันแค่ไหน ส่วนตัวก็อธิบายหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องทำการฉีดยาก่อนนะครับ เราก็จะฉีดยาน่าจะไม่พรุ่งนี้ก็ไปลืนเดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมยาแล้วก็อธิบายให้ฟังนะครับ เดี๋ยวเราฉีดยาเสร็จเราก็จะระบายน้ำทิ้งให้หมดนั่นแหละครับ แล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะครับ น้ำก็เต็มรอแล้วโอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับ